มาทุกคนวันนี้บังเอียดจะพาทุกคนมาตามหาสัตว์ทะเลแบบสดๆที่มันอยู่ตามซอกหินพอวันนี้เมียบังเอียดรู้สึกอยากจะกินอาหารทะเลสดๆเมียก็เลยมา หาให้เมียเลยเนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหอย
นางรม
นางรมหรือว่าหอยที่เต็บที่หลายๆคนรู้จักก็ต้องใช้ปะโตะในการฮัดในการแหะ
เราเอาออกหมดแล้ว
ใช่ไม่มันยังมั่งเลยนี่มันผุดขึ้นมาแต่ว่าวันนี้บังเอียดจะไม่มาหาหอยนางรมนะทุกคนบังเอียดจะมาหา กุ้งมังกรฮะหลายคนก็จะงงว่าบังเอียดเล่นกุ้งมังกรเลยเหรอกุ้งมังกรนี่กิโลละหลายพัน ถ้าบังเอียดซื้อมานี่ ก็ลงทุนหนักใช่บังเอียดลงทุนทุกคลิปไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอกุ้งมังกรไหมวันนี้มา
หลายบาท ใช่ปู
มันจะอยู่ตามซอกหงซอกหินนะทุกคน
ใช่ปูอิ่มแล้วนะ
ใช่ปูนี่คือเรากินจนเบื่อแล้ว แล้วก็ หลายคลิปแล้วมีแต่ปูวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกุ้งมังกรบ้าง มันจะอยู่แบบตามซอกหินซอกหินนี้ทุกคน มาตากล้องมา ตากล้องมาเร็วอะไรนะแม่ใจเย็นตากล้อง เดี๋ยวเรามาดูหอยก่อนเลยตากล้อง โอ้โหทุกคน
ไม่เจ็บคอ
เฮ้ยทุกคนเราเจอปู โอ้เขียวพวกนี้อ่ะสัตว์ทะเลอ่ะเวลามันขึ้นมากับน้ำมันก็จะติดตามซอกหินนะ
โอ้ ใส่น้ำก่อนไหม
เนี่ยทุกคนเราต้องใส่น้ำก่อน ไม่ขอเรียกใส่น้ำก่อนถ้าเราได้เราต้องใส่น้ำกลับไปเพราะว่า
เดี๋ยวมันตายมันไม่สด
ใช่มันสุดมาก
โอ้โห
แต่อย่ายกแรงนะหนักนะโอเคประมาณนี้อยู่นะ
ไหนดูหน่อย
นี่ได้อยู่ ตากล้องถ่ายให้สวยนะตากล้อง
ใช่ดูไม่ดูจอไม่เห็นเลยมืดหมด
ไม่เป็นไรตากล้องแต่ว่าตากล้องถ่ายไปได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นสัญชาตญาณแล้ว
แต่สัญญาณนะ
ใช่ ลื่นหัวดินหัวแตกนี่
เดินให้ดีนะตากล้องนะ
เออลื่นลื่นลื่น
ตามซอกหินตามเลยนะตากล้อง
โอ้ โห
ตรงนี้มีไหมตากล้อง เดี๋ยวเงินล้วงเลยนะ เงินล้วงเลยก่อนนะถ่ายมุมสวยนะตากล้อง
เห็นผมในแว่นไงน่ะ โอ้ย
ตากล้อง
ฮะ
ถ่ายเห็นทั้งหมดเลยตากล้อง
เนี่ยเห็นแล้ว
ตากล้อง ไม่มีตรงนี้ตากล้อง
เอา
มาดูตรงนี้นะตากล้องอะไรนี่ตากล้องนี่อะไรนี่
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่ตากล้องอะไรนี่
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ตากล้อง
อะไรโอ้
นี่ตากล้อง นี่ตากล้องอะไรนี่
โอ้
เตรียมตัวนะตากล้อง
ซูมไหม
ให้เห็นมึงไงกันนะตากล้อง
ซูมก่อนไหม
ไม่ต้องซูมนะตากล้องเจ็บไปนะ
เห็นเต็มหน้าเลย
นั่นเลยนะ ไปเลยตากล้อง
โอ
ไป้เลย
ย เรียบร้อยหนึ่งตัว
ทุกคนได้มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห
วัดมือวัดมือ
ตัวใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวใหญ่ นี่ถ้าซื้อมาก็หลายพัน
ไปเลยอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะบ้าซื้อตามบังเอียด ได้แล้วตัวหนึ่งตากล้อง
โอ้โห
ไอ้นี้จะเป็นกุ้งมังกรเกรดธรรมดา นี่ถ้าเราฟุกเราเจอเจ็ดสีนี่เท่เลยนะ
เท่เลย
ไปเลยดิ
เจ็ดสีอะไรบาท
เราเอาไว้ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยตรงนู้น
อ๋อจริงเหรอ
ตามลำเซ พูดเสียชื่อหมด
ตากล้อง เราไม่ได้จัดฉากนะตากล้อง ฮ่าพบจริงตากล้อง
โอ้ยพบจริงเหมือนเอามาตั้งไว้
เราจำได้ใช่ไหมที่
ใช่จำที่ได้
นี่ตากล้อง
นี่ถ้ามันมีรูนี่มันหายนี่
เห็นแล้วยัง โอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยคานอยู่คานอยู่เห็นไหมตากล้องถ่ายมันคานอยู่เห็นไหม มันคานอยู่เห็นไหม
ใช่ใช่
เงี้ยจับไปนะ เอาตากล้อง
เจ็ดสีแล้วมีเจ็ดสี
ถ่ายมุมสวยตัวนี้จิตสีตากล้อง
ถ่ายมุมบน
มุมบนเหรออ๋อถ่ายจากฝั่งนั้นเลยตากล้อง พร้อมนะ ตากล้องมาอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
เอา
นี่ได้มุมสวย นั่นแหละเราต้องเอาภาพสวยๆคลิปสวยๆฝาก FC ทุกคนเห็นไหมเห็นนะ จับไปนะ
เห็น
โอ้ยเป็นหลุยตากล้อง เป็นหลุย
เจ็ดสี โอ้ย
บุกอีกเลยตากล้อง ตากล้องเจ็ดสีจริงๆ โอ้ยเราได้2ตัววันนี้
อิ่มแล้ว
โอ้เมียบังเอียดชอบกินอยู่พอดีเลย
โอ้ยตัวใหญ่นัด
วันนี้บังเอียดได้มาแล้ว2ตัว
ตัวใหญ่นัด
7สีกับธรรมดาหุย ค่อยไปตามดูที่ช่องเมียบังเอียดว่าเมียบังเอียดจะทำเมนูอะไรกินนี่ ก็ได้แล้ว
ตัวใหญ่จัด
ลงทุนมากเลยคลิปนี้เล่นกุ้งมังกรเลยโอ่เคใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บังเอียดด้วยเพราะบังเอียดลงทุนมากจริงไม่มาเป็นพืชช่วย
ใช